ยายเร็ว
อันนี้เราจะมาฟังเสียงท่อเวฟพันกันนะคะ
มาว่ามาว่า
ท่อ Sc นะคะ
โอ้โห อันนี้หอบหรืออะไรเนี่ยเหนื่อย
กลัวหอบเลย
มันไปไหนวะ โอ้โห โคตรลั่น
โคตรหล่อ
เร็ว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 มาเป็นพิธีกรอีกพี่ไอ้ เร็วเร็วเร็วจะมาแล้วจะมา โอ้โห วุ่นวุ่นด้วย
นะครับ อา หก โดยน้องปอนนะครับ น้องเล็กสุดในกลุ่ม
โอ้โห
หล่ออ่ะ
เหี้ย
หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้โหเสียงแม่งแบบไอ้เหี้ยขนลุกอ่ะ เหี้ยผมขนลุกเลยอ่ะ
เชื่อไหมตอนเราขี่ตอนพึบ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 แบบยิ่งกว่านี้อีกอะ
เย็ดแม่ลั่นชิบหาย
แต่มันไม่ยิงเนาะ ถ้ายิงนี่หล่อเลยนะ
โอ้ยไม่ต้องยิงแล้วอย่างเงี้ยขี้
ต้องต้องให้มันไปจูนละ
ไปจูนอีกเหรอ
ถ้าจูนหอบก็ยิ่งหล่อ
อย่าขับกูอย่าขับกูกูเหนื่อยแล้ว เหี้ยพี่แต่แบบ
อ้าวหายไปเลย ลืมบอกให้กลับ
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วเนี่ย
โอ้โห เย็ดแม่เสียงโคตรเถื่อน โอ้โห เย็ดเค โอ้โห โคตรลั่น วิตกใจ โอ้โห
มันหาเราไม่เจอ
ไอ้ไม่หาไม่เจอเหี้ยอะไรเสียงอยู่เนี่ยพี่